การให้ข้อมูล ภายใต้คำว่า SCB Wealth เองก็มีทั้งศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธนาคารไทยพาณิชย์ มี IC นะครับ มี SCB CIO Office ที่ให้คำแนะนำในเรื่องของจังหวะในการลงทุนนะครับ มี IC ที่เป็นบุคลากรในการให้คำแนะนำทั้งหมดนี้ฟังดูแล้วมัน สับสนยุ่งยากสำหรับลูกค้านะครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะทำจากนี้ไปสู่อนาคตก็คือ ขอให้เข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยคือ SCB Wealth และเราเนี่ยจะบริหารความสับสน บริหารความเข้าใจ แล้วก็แนะนำแนวทางการลงทุนแบบองค์รวมให้สำเร็จนะครับ อันนี้คือคำมั่นสัญญาของพวกเราทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ วันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่จะมีงานในวันนี้เองเนี่ยพวกเราทุกคนชาว SCB Wealth ก็ ต้องบอกว่าบอกเรียนตามตรงว่าเราทำการบ้านนะเพราะว่า เราเองก็ไม่อยากที่จะ ให้ทุกท่านรู้สึกว่าการบริหารความมั่งคั่งทุกที่มันเหมือนกัน จริงอยู่ความแตกต่างมันอาจจะดูได้ไม่ง่ายนัก แต่วันนี้เราพยายามที่จะหามุมหรือหาโจทย์ที่ ตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าอย่างแท้จริง